สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา แก้มือครับมื้อนี้ <laughs> จุเนื้ออีกแล้วนะครับ 30 กลีบพันตับ แกล้มบักพริกหน่วย แกล้มกระเทียมนะครับ ได้มะระใหญ่มานะครับ กับผักกะเดาดิบเด้อพี่น้อง บ่ได้ลวก บ่ได้ลวก เอา มา กับผักชีนำ มา ใส่กับข้าวฮ้อนๆ แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ แก้มือ <laughs> รอบก่อนเผ็ดโพด มารอบนี้จัดใหม่ ลงก่อนพี่น้อง แจ่วเพี้ยขมๆ คือเก่า หวดเลยบัดนี้ เหี่ยคอเหี่ยคาง เบิ่ง ยังเป็นผืนอยู่ก็มีเด้อพี่น้อง เอามาห่อจ้ำคักๆ โลด มื้อนั้น โอ้ย ไว้ใส่คัก เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาวนแต่เช้า เบิ่ง ใส่ซดเบิ่งกันจักบาด หวดดูแต่คางก็ได้ <laughs> 30 กีบ คันแทนานี่ แม่ค้าเพิ่นให้ 30 กีบคักเลย 30 กีบห่อไปเลยบัดนี้ อันนี้คันแทนา คู่คันแทนา <laughs> มันเป็นคู่เขาเอง เป็นหยัง เป็นสัน ตัวเฮ็ดเป็นคำไว้ แถมบักพริกพร้อมเด้อบาด แถมพริกหน่วยพร้อม เอาออกก่อนพี่น้อง ห่อได้บาดนี้ นี่ นี่ ม้วนเข้ากันนะพี่น้องบาดนี้ โอ้ เป็นถุงเอาเป่าเลยบาดนี้ กรอบนอกนุ่มในเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หวานจ่วยเลยพี่น้อง <laughs> เนี่ย รอบนี้มันบ่เผ็ดแฮง พอดีเลย กัดบักพริกใส่ก็พอดี นี่แหละเพิ่นว่า <coughs> ของแซ่บอยู่กับผู้มักเพิ่นว่า มันก็แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ กัดหิน หินขึ้นดัง กัดใส่นำบัดนี้ <laughs> มันแบบว่า มันกรึบๆ ดีนะพี่น้อง บ่ใส่บ่วงกันเลยครับ เฮ็ดเป็นคำมาแล้ว เฮ็ดเป็นคำนี่พันบักพริกหน่วยไว้พร้อมเด้พี่น้อง <laughs> ป๊าด <coughs> โพด ใส่พริกหน่วย เอาหล่อไอ้แหล่ไว้ ให้มันจวดจักบาด แต่ว่ามื้อนั้นมันผัดจวดแฮง เอา เฮีย ออกซะ พันเนื้อ พันเนื้อ นี่ ป๊าด เนื้อสองตอนแม่นบ่ครับ <laughs> โอ้ <coughs> ใส่บักพริกเข้าไปว่าหั่น สองลำเริ่มมาแล้วเด้อบาด ผักกะเดานี่ขมอำลำเนาะพี่น้องเนาะ ขมคือกัน บ่าวท้าวเอาบักหลิ่มไม้มากินกับนี่ ใส่กับสิเผ็ดๆ แหน่ ใส่กับบักหลิ่มไม้นี่ บ่ไหวพี่น้อง สู้บ่ได้ มันออกฮ้อนคอ ส่วน 30 กีบ ซดเอาซะ ซดเอามันจั่งคัก แจ่วนี่ก็ขมอำลำดีขนาด งัวกระโดนบ้านเฮา มันหอมแซ่บ 30 กีบก็พอดีครับพี่น้อง พอดีพอย พอดีหย่ำ เอาคือกัน คือมาดีครับพี่น้อง นี่แหละ คันแนวมัก กินยามใดก็แซ่บยามนั้น คำนี้เอาไว้สุดท้าย ข้าวคั่วควันพี่น้อง <laughs> มะระอันนี้มันเป็นจืดๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บักพริกพอดีครับ แบบว่าบ่เผ็ดแฮง เผ็ดพอดีแซ่บ คำนี้บัด จับก่อนพี่น้อง <laughs> ออกสีแดงๆ อ้าว โอเค โอ้ย คำสุดท้าย หัดบักพริกเลย <laughs> กรอบนอกนุ่มในอีหลี โอ้ แซ่บพี่น้อง <coughs> มื้อนี้สุดยอด <laughs> ใส่ได้เต็มที่เลย เอ้า บ่ขัดจังหวะครับมื้อนี้ พอดีเลย นี่แน่แม่เนาะ <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ ลูกเล็กเด็กแดง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ เอื้อยอ้ายน้าบ่าวน้าสาวนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือว่าบางลีลาอาจจะบ่สุภาพปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยัง คือบางเทื่อนะครับ การกินของแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับ พี่น้องหลายๆ ท่านเพิ่นก็มักก็ชอบ พี่น้องหลายๆ ท่านเพิ่นก็บ่มักบ่ชอบเนาะ ก็นานาจิตตังนั่นล่ะพี่น้องนะครับ บรรยากาศมื้อนี้สิฮ้อนๆ จักหน่อย มีแดดส่องเงาแหน่ จั่งใดเนาะ แดดส่องเงา มีแดดแหน่ ครึ้มแหน่ คือจั่งฝนสิตกกับปานนี้นะครับ จักมันเป็นจั่งใด อากาศมื้อนี้ แต่ว่าก็ลม มีลมเย็นนำจักหน่อยนะครับ เอา สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ อากาศช่วงนี้ก็แปรปรวนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เทิงฮ้อน เทิงฝน เดี๋ยวก็มีหนาวๆ เย็นๆ มานะครับ มันปรับบ่ทันนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ